สวัสดีค่ะ วันนี้บังจะมาสอนชงชานะคะ ค่ะ อันดับแรกใส่นมไปนะคะ1แก้ว เปิดแก๊สค่ะ ใส่น้ำค่ะ1แก้ว ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ ไม่ต้องแรงมาก รอนมอุ่นสักพักนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลตามใครชอบหวานมากใส่มาก ใครชอบหวานน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ แต่ถ้าใครเป็นเบาหวานไม่ต้องใส่นะคะ ตอนนี้เรารอให้นมมันเริ่มอุ่นค่ะ เริ่มเดือดนิดๆแล้วเราจะใส่ชานะคะ รอสักพักค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นมเริ่มอุ่นขึ้นมานิดๆแล้วนะคะ เราจะใส่ชาตามลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนสกู๊ปค่ะ แล้วก็รอสักพักนะคะ ให้น้ำเดือด ตอนระหว่างรอชาเดือดนะคะ ต้องยืนเฝ้าตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นน้ำมันจะฟู่ล้นหม้อค่ะ เพราะว่าเราใส่น้ำผสมกับนมนะคะ ชาเริ่มเดือดแล้วนะคะ สังเกตดูค่ะ เราก็จับหม้อยกขึ้นมาเขย่าสักรอบค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำมันฟู่ออกล้นหม้อนะคะ สีชาเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ ตอนนี้ชาเดือดแล้วนะคะ สีชาสังเกตดูนะคะ จะเริ่มเปลี่ยนสีถ้าชาเริ่มเดือดแล้วเราก็เขย่าหม้อให้เป็นวนๆนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันล้นหม้อ ว้าว สีชาเปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เขย่าวนไปเรื่อยๆค่ะ จนสีชาเริ่มเข้มได้ที่นะคะ ถึงจะได้ใช้ได้ ถ้าใครสะดวกใช้ช้อนค่ะ ทำครั้งแรกยังไม่ค่อยชำนาญก็ใช้ช้อนคนไปก่อนนะคะ ทัพพีคนไปก่อนค่ะ พอชาเริ่มเดือดเต็มที่นะคะ ยกหม้อออกมาครึ่งนึง ให้โดนความร้อนฝั่งนึงค่ะ ชามันจะไม่ล้นหม้อค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ สีเข้มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ดูนะคะ โอเคค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ชาได้ที่แล้วก็เสิร์ฟใส่แก้วค่ะ ใช้ที่กรองชานะคะ วันนี้ทำสำหรับ2แก้วค่ะ ชาได้ที่แล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าบางชิมแล้วรสชาติจะเป็นยังไง ค่ะ เทส โอเคไหม
Yes, okay, nice.
โอเค